ของ สถานการณ์ในประเทศพม่านะครับที่ตอนนี้นะครับมี ความเคลื่อนไหว หลายต่อหลายเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับก็คือเรื่องของ การประเมินสถานการณ์ในประเทศพม่านะครับที่เมื่อวานนี้ได้นำเสนอไปว่ามันมีการประเมินกันว่ามีโอกาสที่มิงออนไลน์เนี่ยนะครับจะแพ้นะครับฝ่ายประชาชน ในปีนี้นะครับอันนี้ก็คือการประเมินกันในเรื่องที่หนึ่งแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นประเด็นใหม่แล้วก็มีการประเมินมีการพูดจากัน มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากขึ้นคือความเป็นไปที่มิงออนไลน์จะแพ้นั้นมันมาจากการที่ตอนนี้กองทัพมิงออนไลน์นั้นก็สูญเสียมากขึ้นเรื่อยๆวันก่อนผมได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปว่าเกิดเหตุการณ์ที่กองทัพฝ่ายต่อต้านนะครับยิงเรือทหารพม่าล่มนะครับวันนี้ผมได้ภาพที่เป็นหลักฐานมาแล้วซึ่งจะเอามานำเสนอพรุ่งนี้นะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ยิงใกล้ๆสนามบินวันนี้นะครับเกิดเหตุใหญ่ในประเทศพม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพฝ่ายต่อต้านนะครับในเขตสกายยิงเฮลิคอปเตอร์ทหารพม่านะครับรุ่น เอ็ม ไอ สิบเจ็ด นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องเอ่อเป็นเฮลิคอปเตอร์หรืออากาศยานน่าจะ ลำที่ห้าหรือลำที่หกแล้วนะครับที่ถูกกองทัพฝ่ายต่อต้านยิง ในช่วง หลังปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด นะครับ มิว เอ็ม ไอ สิบเจ็ด นี่ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์รัสเซียนะครับซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดกลางนะครับบางรุ่นอาจจะมีการติดอาวุธแต่โดยพื้นฐานแล้วเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับที่ถูกใช้เพื่อการลำเลียงนะครับเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับเป็นชื่อที่สำหรับส่งออกถ้าในประเทศรัสเซียก็จะเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด เอ็ม ที นะครับ ซึ่งก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ รัสเซียส่งมอบให้จีนนะครับแล้วก็เวเนซุเอลาหลังจากนั้นก็มีการผลิต นะครับโดยลิขสิทธิ์ไปอยู่ที่ประเทศจีนนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นที่มาของเฮลิคอปเตอร์ที่ประเทศพม่าใช้อยู่ในเวลานี้นะครับมีรายงานในสื่อภาคประชาชนของประเทศพม่านะครับว่าเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับเวลาเที่ยงตรง กองทัพประชาชนนะครับที่ปะทะกับทหารพม่านะครับก็สามารถจะยิงเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวตกลงมานะครับแล้วก็มีรายงานว่าทหารพม่าบางคนเสียชีวิตด้วยนะครับ ในจุดเกิดเหตุนะครับอันนี้ไม่ใช่ภาพของเฮลิคอปเตอร์ลำที่ตกนะครับต้องย้ำกันก่อนแต่เป็นเฮลิคอปเตอร์ลำที่ เป็นความเสียหายจากกรณีอื่นแต่ว่ารุ่นที่ตกเนี่ยคือรุ่นนี้เพราะเฮลิคอปเตอร์ทหารพม่าถูกยิงตกอีกครั้งหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับสอดคล้องกับเมื่อสองวันก่อนที่ได้มีรายงานข่าวว่ากองทัพอารักันยิงเรือทหารพม่าจมสามลำซึ่งตอนนี้ผมได้ภาพหลักฐานมาแล้วพรุ่งนี้จะนำเสนอให้ฟังนะครับว่ากองทัพอารักันมีศักยภาพในการยิงกองเรือรบ ทหารพม่าจมไปแล้วจริงๆนะครับซึ่งต้องย้ำว่าไม่ใช่เรือรบขนาดใหญ่นะครับแต่เป็นเรือลำเลียงนะครับของทหารพม่านะครับเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โหเมื่อเกินไปหรือเปล่าพวกทัพชาติพันธุ์มันจะมีปืนไปยิงเรือรบได้ยังไงนะครับคำว่าเรือรบมันหมายถึงเรือของทหารพม่านะครับซึ่งถูกใช้ในการลำเลียงยุทธปัจจัยต่างๆหรือแม้กระทั่งการระเบิดใกล้เคียงสนามบินซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้นำเสนอไปด้วยเช่นกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่กรณีเฮลิคอปเตอร์ถูกยิงนะครับกรณีล่าสุดตั้งแต่กรณียิงเรือรบนะครับ ตั้งแต่กรณียิงฮอซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยนะครับมันก็เป็นสัญญาณนะครับว่าทหารพม่านั้นตอนนี้ก็ประสบความเสียเปรียบในการสู้รบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเทียบกับทัพฝ่ายต่อต้านนะครับล่าสุดนะครับมีรายงานว่าตอนนี้พื้นที่ของตะอางกองทัพตะอางนั้นก็ มั่นใจว่าตัวเองสามารถคุมพื้นที่เขตโกก้างได้เรียบร้อยนะครับมีการเผยแพร่ภาพเผยแพร่คลิปนะครับซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นความสำเร็จในการยึดดินแดนก็ได้นะครับ ในภาพที่ท่านผู้ชมจะเห็นนี้นะครับจะเห็นภาพของนายพลนะครับซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของกองทัพตะอางปรากฏตัวในกิจกรรมเฉลิมฉลองชัยชนะของการยึดพม่าเมืองโกก้างนะครับจะให้ท่านผู้ชมดูภาพเนี่ยนะครับเป็นภาพของผู้นำกองทัพตะอางนะครับซึ่งเข้าร่วมในพิธีเฉลิมฉลองชัยชนะที่โกก้างนะครับสามารถจะยึดดินแดนจากประเทศพม่าได้นะครับแล้วก็ ประกาศนะครับว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการโค่นล้มเผด็จการทหารนะครับซึ่ง กองทัพฝ่ายต่อต้านประกาศว่าภายในปีนี้นะครับกองทัพมินออนไลน์แล้วก็เผด็จการทหารนั้นจะไม่มีที่ยืนอยู่ในประเทศพม่าต่อไปนะครับภาพของนายพลตาอีบองนะครับแล้วก็ นายพลจากกองทัพอารากันนะครับตุนเมียดเหน่งนะครับที่ร่วมพิธีเฉลิมฉลองชัยชนะของโกก้างนะครับในการยึดดินแดนก็แสดงถึงความเป็นเอกภาพของสามทัพพราดอนภาพของตะอาง ที เอ็น แอล เอ โกก้างนะครับแล้วก็อารากัน เอ เอ นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถือว่ารุกหนักนะครับในแง่ดินแดนนะครับในการแย่งดินแดนจากประเทศพม่ามากที่สุดนะครับมีการตั้งคำถามด้วยเหมือนกันนะว่าทำไมกลุ่มนี้รุกหนักบางส่วนก็บอกว่าเป็นเพราะว่ากลุ่มนี้มีความเกี่ยวข้องในพื้นที่ซึ่งเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองที่จำเป็นจะต้องพิจารณาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางกลุ่มนี้ก็ยืนยันว่าเมื่อตัวเองยึดดินแดนประเทศพม่าเหล่านี้ได้แล้วนั้นการกวาดล้างยาเสพติดและอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆก็จะต้องหมดไปนะครับในการ สู้รบกันของสามกลุ่มนี้นะครับก็สะท้อนถึงความเป็นเอกภาพนะครับของกองทัพตะอางกองทัพโกก้างแล้วก็กองทัพอารากันนะครับซึ่งมีอย่างต่อเนื่องนะครับมีการฝึกทหารอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมก็เห็นว่ามีภาพของทหารหญิงที่ได้รับการฝึกเนี่ยนะครับอยู่ในแนวหน้าของกองทัพพาราดอนภาพทั้งสามกลุ่มนี้ด้วยซึ่งต้องย้ำนะครับว่าทั้งสามกลุ่มนี้เขาประกาศว่าภายในสิ้นปีนี้คือปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นกองทัพพม่าจะถูกกำจัดให้สิ้นซากไปจากประเทศพม่าซึ่งก็ต้องดูต่อไปว่าจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็มีปรากฏการณ์ที่ผู้นำของกองทัพตะอางเดินทางไปที่เมืองน้ำคานนะครับเพื่อ ทำการควบคุมเมืองอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับหลังจากยึดเมืองจากฐานพม่าแล้วก็ขับไล่ฐานพม่าออกไปได้นะครับเกิดเหตุการณ์ที่ฐานพม่านั้นขนข้าวขนของหนีวันนี้ ผู้นำของกองทัพตะอางนั้นก็เข้าพื้นที่เมืองน้ำคานเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ประกาศว่าหลังจากนี้ก็จะประกาศเขตปกครองตัวเองนะครับที่ ประชาชนนะครับ ชาว พื้นเมืองประชาชนชาวชาติพันธุ์ต่างๆนั้นจะเป็นเอกราชจากประเทศพม่านะครับมีความเคลื่อนไหวแบบนี้เกิดขึ้นเรียบร้อยซึ่งเป็นสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดถ้าพม่าหรือฐานพม่านั้นยังสามารถควบคุมประเทศของตัวเองได้นะครับแต่วันนี้มันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับ ความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับผมได้เล่าท่านผู้ชมฟังไปว่ามีเหตุการณ์ซึ่งทหารพม่านะครับได้จับประชาชนกองทัพฝ่ายต่อต้าน เผาทั้งเป็นนะครับแต่ว่าเนื่องจากภาพของการเผานั้นรุนแรงนะครับเป็นภาพที่เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย หก ตุลา หนึ่งเก้า นะครับนั่นก็คือทหารพม่าจับผู้เห็นต่างกับรัฐบาลทหารนั้น ล่ามโซ่แล้วก็เอาโซ่ ผูกคอรัดคอทั้งสองคนแล้วก็ลากทั้งสองคนไปกับพื้นจนกระทั่งทั้งสองคนนะครับ เลือดอาบท่วมตัวหลังจากนั้นทหารพม่าก็จับสองคนนี้แขวนกับต้นไม้ด้วยโซ่แล้วก็จุดไฟ เผาสองคนนี้เสียชีวิตแบบเดียวกับเหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับแต่ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั้น หลักฐานของการเผาทั้งเป็นไม่ชัดเจนนะครับเราเห็นการเผาแต่ไม่ชัดเจนว่าเผาทั้งเป็นแต่กรณีสองคนนี้หลักฐานว่าทหารพม่าเผาทั้งเป็น ชัดเจน นะครับหลักฐานพม่าเผาทั้งเป็นชัดเจนเห็นสภาพของผู้ที่ถูกจับ ร่างกายค่อยๆกระเสือกกระสนจะหนีออกจากกองไฟอย่างชัดเจนแต่หนีไม่สำเร็จนะครับตอนนี้นะครับก็มีรายงานข่าวในประเทศพม่าว่าทราบชื่อแล้วนะครับว่าประชาชนสองคนที่ถูกทหารพม่าเผาทั้งเป็นนะครับในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับในพื้นที่หมู่บ้าน แห่งหนึ่งนะครับในประเทศพม่า คืออะไรนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเมืองกันกอนะครับในหมู่บ้านยกขินนะครับในวันที่เจ็ดและทหารของฝ่ายประชาชนกลุ่มต่อต้านเผด็จการสองคนเป็นคนจากกองกำลังชนชาติยอนะครับที่ถูกจับนะครับโดยทหารแล้วก็เผาทั้งเป็นหลังจากที่มีการทรมานแล้วก็ทหารพม่าได้มีการบังคับให้ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านมายืนดูเหตุการณ์เผาฝ่ายต่อต้านทั้งเป็นด้วยนะครับ ผู้เสียชีวิตรายที่หนึ่งก็คือผู้ชายที่มีชื่อว่าคุณปอเตนะครับถูกจับแล้วเผาทั้งเป็น ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตนะครับคือชายหนุ่มซึ่งมีชื่อว่าตาตวงนะครับท่านนี้ก็ถูกจับนะครับโดยทหารพม่าในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม คือปีที่แล้วนะครับแล้วก็ถูกขังมาเป็นระยะเวลานานนะครับในคลิปดังกล่าวเนี่ยนะครับก็เป็นคลิปซึ่งทำให้คนจำนวนมากไม่พอใจแล้วก็ประณามเผด็จการอย่างรุนแรงว่าเป็นการกระทำที่อำมหิตมีการเผาคนทั้งเป็นนะครับกลางวันแสกๆแล้วก็บังคับให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นั้นมาดูเหตุการณ์ที่ทหารพม่าเผาประชาชนทั้งเป็นนะครับกลายเป็นหนึ่งในคลิปที่จุดชนวนความแค้นเคืองให้กับคนพม่าหรือคนชาติพันธุ์อื่นๆด้วยนะครับคำว่าพม่านะครับหมายถึง ดินแดนซึ่งมีคนหลายชาติพันธุ์รวมกันไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงขยานะครับมอญอารากันโกก้างตะอางย้อนะครับกะเหรี่ยงแดงและอื่นๆนั้นไม่พอใจเครียดแค้นกับการเกิดเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนนี้ถูกเผาทั้งเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีการบังคับชาวบ้านให้นั่งดูการเผาทั้งเป็นด้วยนะครับนี่ก็คือ สิ่งที่มีการสืบสาวกันในประเทศพม่าว่าการเผาทั้งเป็นคนที่เสียชีวิตทั้งสองคนเป็นใครนะครับนั่นก็คือชายหนุ่มทั้งคู่ในรูปนะครับซึ่งก็คงจะเป็นชนวนสำคัญให้ความไม่พอใจที่คนพม่าหรือคนชนชาติต่างๆมีต่อมิงออนไลน์นั้นก็จะทวีความดุเดือด มากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าการเผาทั้งเป็นเป็นการกระทำที่อำมหิต นะครับเป็นการกระทำที่โหดร้ายนะครับและเป็นการกระทำที่ ไม่ควรจะเกิดในทุกกรณีนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าสังคมไทยจะเคลื่อนไปสู่จุดที่จะมีการเผาทั้งเป็นแบบนี้กันเมื่อไหร่นะครับรัฐบาลและผู้มีอำนาจก็ต้องหาทางระมัดระวังป้องกันไม่ให้เกิดกันด้วยนะครับเหตุการณ์ที่มีการพูดกันมากในประเทศพม่าซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็คือตอนนี้ หลังจากที่ทหารพม่าพ่ายแพ้ ในการสู้รบในพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทหารหนีไปบังคลาเทศบ้างไปอินเดียบ้างในที่สุดนะครับมิงออนไลน์ได้ทำสิ่งที่ผมได้เล่าให้ผู้ชมฟังนะครับว่าจะเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือการบังคับเกณฑ์ทหารนะครับตอนนี้มีการบังคับประชาชนเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้วนะครับประชาชนทุกคนต้อง ฝึกทหาร นะครับเป็นการบังคับแล้วและประชาชนทุกคนจะต้องนอกเหนือจากการฝึกทหารก็คือต้องถูกเกณฑ์ทหารด้วยก่อนหน้านี้พม่าไม่มีการเกณฑ์ทหารนะครับมีการบังคับแต่ไม่ได้เกณฑ์ตอนนี้คือเกณฑ์แล้วเป็นกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ซอมินตุนนะครับเออซึ่งเป็นตัวแทนทหารพม่าแถลงว่าสถานการณ์ในประเทศมาพม่าตอนนี้ต้องถือว่า จำเป็นที่ รัฐบาลนะครับซึ่งก็หมายถึงเผด็จการทหารเนี่ยต้องใช้ยุทธศาสตร์ของการปกครองประเทศแบบสงครามกลางเมือง Civil War Strategy นะครับ ยอมรับเป็นครั้งแรกนะครับพม่ากำลังเกิดสงครามกลางเมืองนะครับเมื่อเกิดสงครามกลางเมืองเนี่ยนะครับซอมินตุนซึ่งเป็นโฆษก ของรัฐบาลทหารก็บอกว่าพลเมืองทุกคนต้องเข้าสู่สงคราม ต้องรับใช้ชาติภายใต้กฎหมายทหารเพื่อตามล่าฝ่ายต่อต้านรัฐบาล นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่มีการประกาศอย่างชัดเจนว่าพม่าเข้าสู่สงครามกลางเมืองและจากนี้จะมีการเอาประชาชนไปฝึกทหารอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับนี่คือภาพของหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่พม่ามีการเอาประชาชนไปฝึกทหารแล้วก็ประกาศว่าวันนี้พม่าเข้าสงครามแล้วทุกคนต้องฝึกทหารทุกคนต้องเข้าร่วมกับกองทัพพม่าในการไล่ล่าในการปราบปรามคนเห็นต่างกับรัฐบาลนะครับแล้วซอมินตุนก็แถลงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นบัญชาของมิงออนไลน์นะครับที่ บอกว่าสถานการณ์มันจำเป็นจริงๆนะครับการใช้กฎหมายพลเรือนและทหารนั้นจะเป็นการโชว์ให้เห็นศักยภาพของประเทศว่ามีความสามารถในการป้องกันตัวเองจะเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศนะครับ แล้วก็จะเป็นการทำให้นะครับฝ่ายต่อต้านเผด็จการนั้นพ่ายแพ้สงครามไปในที่สุดนะครับการกำจัดฝ่ายต่อต้านจะต้องทำสงครามนะครับและวันนี้กองทัพพม่าหรือรัฐบาลมิงออนไลน์นั้นประกาศทำสงครามกลางเมืองเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศพม่ามีการบังคับคนไปเป็นทหารแล้วนะครับแล้วก็ในการบังคับคนไปเป็นทหารนั้นไม่ได้มีแค่ชายหนุ่มนะครับแม้กระทั่งคนสูงวัยต่างๆนั้นก็ถูกใช้ให้เข้าไปรบในประเทศพม่าด้วยนะครับสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ ร้ายแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงๆกฎหมายแบบนี้เนี่ยนะครับเคยมีการใช้ประกาศนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบ นั่นก็คือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับแต่ว่ากฎหมายที่ประกาศแล้วเนี่ยนะครับไม่เคยมีการบังคับใช้ณวันนี้นะครับกฎหมายนี้บังคับใช้ด้วยนะครับ enact แล้วนะครับคนที่เป็นชาวพม่า สิบแปดถึงสามสิบห้า และผู้หญิง สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด นะครับพม่าวันนี้ผู้หญิงก็ต้องเข้ารบด้วยแล้วผู้หญิง สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ต้องเข้ารบ เข้าสู่สงครามเป็นระยะเวลา สองถึงห้า ปีส่วนผู้ชายก็ สิบแปดถึงสามสิบห้า นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะยิ่งทำให้คนพม่าไม่พอใจมิงออนไลน์มากขึ้นไปอีกเพราะว่าไม่มีใครอยากสู้รบนะครับยิ่งเป็นการสู้รบเพื่อเผด็จการทหารหรือมิงออนไลน์นั้นคนพม่ายิ่งไม่อยากจะร่วมสู้รบด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ด้วยความที่มิงออนไลน์ถดถอยในแง่กำลังพลถดถอยการประกาศเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่ชายพม่าและหญิงพม่าจะต้องถูกบังคับให้ไปรบกับคนร่วมชาตินั้นก็ แตกต่างกันนะครับผู้ชายอายุที่จะต้องไปรบ ก็คือช่วงอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า นะครับนั่นคือช่วงอายุของผู้ชายส่วนผู้หญิงนั้นก็คือคนที่อยู่ในช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด นะครับใครที่ไม่ไปรบจะทำอย่างไรใครที่ไม่ไปรบก็จะติดคุกห้าปี นะครับ กฎหมายนี้ออกโดยนายพลตันสวยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบ แต่ว่าไม่เคยมีการบังคับใช้วันนี้บังคับใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นะครับ เอ่อนอกเหนือจากนั้นนะครับสำหรับเรื่องของการ ปฏิบัติหน้าที่นะครับก็มีการเปิดเผยด้วยว่า ช่วงอายุอาจจะขยายไปถึง สี่สิบห้า ปีสำหรับผู้ชายและอาจจะไปถึง สามสิบห้า ปีสำหรับผู้หญิงนะครับในกรณีที่เป็นหมอเป็นวิศวกรนะครับเป็นคนทำงาน อุตสาหกรรมนะครับหรืองานวิชาชีพต่างๆก็จะต้องร่วมกับกองทัพด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ต้องอยู่ในหน่วยรบอาจจะถูกใช้ให้ไปเป็นหมออาจจะถูกใช้ให้ไปเป็นวิศวกรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนทั่วไปชายหนุ่มหรือไม่ไม่รู้ สิบแปดถึงสามสิบห้า เนี่ยนะครับต้องรบ ถ้าเป็นผู้หญิง สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด แต่ถ้าคุณเป็นหมอคุณเป็นวิศวะ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ต้องร่วมรบด้วยนะครับเพียงแต่คุณอาจจะไม่ต้องอยู่ในแนวหน้าในการกำราบหรือว่าในการปราบปราม คนประเทศเดียวกันนะครับวันนี้ทหารพม่าตอนนี้ก็เดินหน้าสู่การปราบปรามคนในประเทศเดียวกันมีการยุให้คนฆ่ากันเองอย่างดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดมีรายงานว่าทหารพม่าได้มีการเผาและปล้นสะดมนะครับในเขตหมู่บ้านในเขตรัฐยะไข่นะครับหลังจากที่กองทัพอารักันนั้นยึดดินแดนส่วนใหญ่ได้เกือบหมดทหารพม่าได้แปรสภาพเป็นกองโจรไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็กองกำลังที่หลงเหลืออยู่นั้นก็บุกปล้นบุกเผาหมู่บ้านต่างๆนะครับในเขตรัฐยะไข่เช่นภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี้เป็นการบุกเผาหมู่บ้านมินปานะครับและหมู่บ้านยะเยปินในเขตรัฐยะไข่นะครับหมู่บ้านยะเยปินนะครับ ในเขตเมืองมินปายรัฐยะไข่นะครับย้ำอีกครั้งหมู่บ้านยะเยปินในเขตเมืองมินปายรัฐยะไข่ได้ถูกทหารพม่าบุกเผาไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในการเผานั้นชาวบ้านได้รายงานว่ามีการปล้นสะดมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับมีการยิงระเบิดซ้ำโดยทหารพม่าโดยการใช้เครื่องบินยิงระเบิดในเขตหมู่บ้านดังกล่าวด้วยนะครับ โดยไม่มีการระบุว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับเพียงแต่ว่า ทหารพม่าไม่พอใจแล้วก็ฉวยโอกาสที่กองทัพอารักันไล่ทหารพม่าออกจากรัฐยะไข่นะครับลอบเข้ามาเผา พื้นที่หมู่บ้านของประชาชนในเขตรัฐยะไข่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งมีชาวบ้านอยู่ในประมาณสามร้อยหลังคาเรือนนะครับภาพการเผาหมู่บ้านแบบนี้กำลังเกิดขึ้นในประเทศพม่าหลายต่อหลายจุดเพื่อ ล้างแค้นที่กองทัพพม่านั้นสูญเสีย ดินแดนสูญเสียเมืองต่างๆหรือแม้กระทั่งสูญเสียด่านสูญเสียฐานที่มั่นทหารต่างๆอย่างต่อเนื่องในประเทศพม่านะครับล่าสุดมีรายงานมาด้วยนะครับว่าตอนนี้ฐานพม่านั้น ไม่ได้เพียงแค่เผาหมู่บ้านนะครับในเขตเมืองมินปายอย่างเดียวแต่ว่ามีความพยายามจะยึดเมืองมินปายคืนด้วยนะครับหลังจากที่ กองทัพอารักันยึดเมืองมินปายไปได้นะครับวันนี้ฐานพม่ามีการโจมตีเมืองมินปาย ทั้งทางบก ทางเรือและทางอากาศนะครับมีการใช้เรือยิงโจมตีมีการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีหลังจากที่กองทัพอารักันยึดเมืองนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จในวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับกองทัพเรือพม่าก็มีการติดอาวุธระดมยิงปืนใหญ่ถล่มเมืองรวมทั้งมีการใช้กองทัพอากาศระดมยิงเครื่องบินถล่มนะครับขนเครื่องบินมาทิ้งระเบิดใส่เมืองดังกล่าวนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับมีรายงานนะครับว่ากองทัพเรือพม่ามีการยิงเมืองปิ่นปายไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ สิบเก้าครั้งด้วยกันนะครับตั้งแต่วันที่ สิบ นะครับในเวลาบ่ายโมงยี่สิบสองนาทีนะครับก็มีการทิ้งระเบิดอีกสี่ครั้งด้วยเครื่องบินเจ็ตนะครับแล้วก็มีการทิ้งระเบิดอีกครั้งหนึ่งในตอนเย็นด้วยเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นรุ่นที่ตก อย่างที่ท่านผู้ชมดูภาพไปเรียบร้อยโดยเพราะสถานการณ์ก็ ร้ายแรงนะครับแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ ดุดันมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศพม่าในปัจจุบันนะครับอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องกลับมาจับตามองหลังจากที่มีการต่อสู้กันระหว่างทหารพม่ากับกองทัพชาติพันธุ์ต่างๆมากขึ้นนะครับก็คือพื้นที่ของรัฐคชินนะครับมีรายงานว่าในพื้นที่รัฐคชินนั้นเกิดเหตุการณ์ที่กองทัพคชินบุกยิงทหารพม่าซึ่งพยายามจะกลับมายึดเมืองผากั้นเมืองผากั้นเป็นเขตที่มีเหมืองนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกองทัพพม่าเนี่ยก็ถูกกองทัพคชินบุกยึดพื้นที่ดังกล่าวไปนะครับตอนนี้นะครับกองทัพคชินกับทหารพม่าปะทะกันอยู่ดุเดือดนะครับแล้วก็ทหารพม่าพยายามจะยึดพื้นที่เมืองผากั้นคืนให้ได้นะครับมีรายงานนะครับว่าตอนนี้การปะทะในเขตเมืองผากั้นระหว่างกองทัพคชินกับพม่านั้น เอ่อ เข้าใกล้เขตประมาณหกไมล์จากตัวเมืองนะครับไม่ไกลมากแล้วก็มีรายงานด้วยนะครับว่าผลของการปะทะนั้นมีทหารพม่า เสียชีวิต ประมาณบาดเจ็บประมาณยี่สิบนะครับแล้วก็เสียชีวิตสามนายโดยมีรายงานระบุอย่างไม่เป็นทางการว่าหนึ่งในนายพลของทหารพม่าที่ถูกส่งโดยมิงออนไลน์ให้รบกับกองทัพกชินนั้นเสียชีวิตขณะสู้รบด้วยนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในเขตพม่าในวันนี้นะครับสำหรับ ความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตภาพเหตุการณ์ใหม่ๆนะครับภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอารักันยึดเรือรบพม่าได้นะครับมีบางท่านแซวว่าแม้บอกว่ายึดเรือรบได้ไม่เห็นมีภาพเลยวันนี้ภาพมาแล้วนะครับ ไม่มีไม่มีหลักฐานไม่พูดนะครับเพียงแต่ว่าหลักฐานบางอย่างมันอาจจะเอามาเผยแพร่ไม่ได้นะครับตัวอย่างเช่นภาพหลักฐานของการเผาคนสองคนทั้งเป็นเนี่ยผมให้ท่านดูไม่ได้นะครับเพราะว่าให้ท่านดูเมื่อไหร่คลิปจะถูกประเมินว่าเป็นคลิปรุนแรงแล้วเราก็จะถูกจำกัดการมองเห็นทันทีดังนั้นในส่วนนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับแต่โดยภาพรวมนั้นถ้ามีภาพอันที่เป็นหลักฐานผมก็จะนำมาเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สถานการณ์พม่าตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ ร้ายแรงมากขึ้นนะครับมีการใช้กำลังกับประชาชนมากขึ้นด้วยเหมือนกันคุณคนแก่บอกว่าวันนี้ดูจากบ่อแก้วสปป.ลาวเน็ตกากมากไม่เป็นไรนะครับเน็ตกากแต่ดูกันนะครับก็ถือว่า มีน้ำใจนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับ โอเคนะครับความเห็นทั้งหลายก็หลากหลายกันนะครับคุณหนุ่มชาวทุ่งบอกว่ายิ่งโหดเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มความแข็งให้กับประชาชนมากขึ้นเท่านั้น นะครับ โอเคนะครับมีความเห็นหลากหลายกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็มีความเห็นที่หลากหลายกันขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่สนับสนุนมาคุณอากินะครับอ่ะท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับมีท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย คนฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ ฝากกดแชร์คลิปนี้นะครับส่วนท่านที่ต้องการสนับสนุนนะครับในช่องแชทก็ เข้ามาได้ที่ช่องแชทนะครับแล้วก็ส่งความสนับสนุนเข้ามาทาง Super Chat นะครับสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า เดือนละสามสิบห้าบาทก็มีนะครับเดือนละสองร้อยห้าสิบบาทก็มีนะครับสมัครได้โดยการเข้ามาที่ YouTube SiroteTalk แล้วก็เข้ามาหน้าแรกนะครับกดตรงคำว่า Membership ท่านก็จะสามารถเป็น สมาชิกได้ทันทีนะครับ ขออนุญาตนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่สนับสนุนกันเข้ามาในวันนี้แล้วก็แนะนำสินค้า ดีอาหารอร่อยนะครับที่ ดูแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนกินแล้วเนี่ยนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ร่วมกันกินของอร่อยไปเหมือนกับผมด้วยนะครับนมอัดเม็ด Dairy One นะครับซื้อได้ที่ร้าน Shopee Shop เอ่อ Lazada นะครับร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ ช่องทางอื่นๆนะครับสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับ